เพราะเมืองไทยคือเมืองหลวงของสตรีทฟู้ด มีอาหารริมทางที่ทั้งอร่อย ทั้งถูก และก็มีให้เลือกกินมากมาย ขายกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ค่ำจรดเช้า สีสันริมทางเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่ยังมีเรื่องราวการต่อสู้และอุปสรรคนานับประการกว่าจะประสบความสำเร็จมาเป็นเชฟข้างถนนอย่างในทุกวันนี้
โอ้โหสวัสดีครับ กลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในรายการเชฟข้างถนน รายการที่จะพาคุณไปอร่อยริมทางแล้วอิ่มกลับบ้านพร้อมกับแรงบันดาลใจ กับผมจอห์นสันมาเฟียฟุตบาทมาทะเลนครับ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจไปนะครับผมมาเฟียอย่างผมเนี่ยไม่ได้จะไปรีดไถค่าคุ้มครองจากใครนะครับแต่ว่าหน้าที่ของผมก็คือจะไปตามถนนหนทางตามตรอกซอกซอยซอกเล็กซอกน้อยต่างๆเพื่อที่จะตามหาร้านเด่นร้านดังร้านอร่อยนะครับผมที่มีเรื่องราวนะครับผมการต่อสู้ยืนหยัดกว่าพวกเขาจะสำเร็จได้หนังเช่นทุกวันนี้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างครับรายการของเรานะครับอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อหรือว่ากำลังสิ้นหวังนะฮะในการทำมาหากินได้เห็นว่านะครับคนธรรมดาธรรมดาอย่างพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่ข้างถนนเนี่ยกว่าเขาจะมีทุกวันนี้เขาต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายพวกเขาประสบความสำเร็จได้คุณก็ทำได้เช่นกันครับและเชฟข้างถนนของเราในวันนี้นะครับเขาเป็นถึงหนึ่งในตำนานของย่านเยาวราชแห่งนี้ครับจุดเด่นของเขาก็คือราคาที่แสนถูกซึ่งตรงข้ามกับปริมาณที่มันมหาศาลครับเส้นทางชีวิตของเขาไม่ธรรมดาเลยนะฮะผ่านความยากลำบากมาเยอะแยะมากมายและเขาคนนั้นก็คือเฮียสุวิทย์แห่งร้านบะหมี่จับกังเยาวราชครับเราไปทำความรู้จักกับร้านของเขากันก่อนดีกว่าครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทั้งหลาย ร้านบะหมี่จับกังเยาวราชตำนานที่ยังมีลมหายใจของย่านเยาวราชแห่งนี้ที่ครองใจผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมาอย่างยาวนานกว่า 60 ปี ด้วยเมนูเด็ดเพียงเมนูเดียวเท่านั้นพาให้คนกินฟินกันไปทั่วหล้าแล้วล่ะค่ะ และเมนูเด็ดเพียงหนึ่งเดียวของร้านนี้ก็คือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนั่นเอง เมนูที่ใครเห็นก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้โห อะไรมันจะชามใหญ่ size big ชนิดที่เรียกว่าใจกว้างดุจดังแม่น้ำสักขนาดนี้ เพราะนอกจากเส้นบะหมี่ที่ทางร้านจะจัดให้แบบไม่มีกักกันแล้วแล้วก็ วัตถุดิบอย่างอื่นในชาม ไม่ว่าจะเป็นหมูแดง ผักทางร้านก็จัดให้แบบไม่หวงเช่นเดียวกัน ด้วยปริมาณที่มหาศาลและรสชาติที่แสนอร่อย อันเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ร้านบะหมี่จับกังเยาวราชแห่งนี้ เป็นแหล่งดึงดูดสำหรับนักกินตัวยง ผู้ที่ต้องการเติมเต็มความเหงาในช่องท้อง ซึ่งทุกคนที่มาก็ต้องยอมสยบ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้แม่เจ้า มันอิ่มคุ้มสุขกระเป๋าสตางค์เสียเหลือเกิน แต่ใครที่จะมาท้าพิสูจน์บะหมี่จับกังเยาวราชแห่งนี้แล้วก็ <laughs> เผื่อเวลากันไว้นิดหนึ่งก็ดีนะคะ เพราะว่าคิวที่ร้านเนี่ยแน่นเวอร์มาก แล้วจะหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ
เฮียเนี่ยลำบากมาตลอดชีวิตเลยนะครับผมเฮียไม่อยากจะได้กำไรเยอะๆบ้างเหรอครับ
กำไรน้อยๆก็พอแล้ว ขอให้มีคนมากินเยอะๆ
อือฮึ มีคนมากลั่นแกล้งเฮียเฮียก็เลือกที่จะนิ่งตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ร้านบะหมี่ร้านเล็กๆแห่งนี้กับเมนูที่แสนเรียบง่าย เพียงแค่เมนูเดียวเท่านั้น แต่กลับขายดิบขายดี จนทำให้ร้านนี้กลายเป็นร้านบะหมี่ขวัญใจมหาชน ด้วยรสชาติแสนอร่อย และปริมาณอันมหาศาลสุดคุ้มค่าแต่แน่นอนค่ะว่าความสำเร็จอย่างทุกวันนี้มันไม่ได้มาง่ายๆหรอกใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกับเฮียสุวิทย์เจ้าของร้านถึงเส้นทางชีวิตที่ไม่ธรรมดากว่าจะมาได้จนถึงทุกวันนี้กันละค่ะ
สวัสดีครับเฮียสุวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
เฮียครับได้ยินมาว่าเฮียทำบะหมี่มาเกือบตลอดชีวิตเลยนะครับจุดเริ่มต้นของการทำบะหมี่เนี่ยเป็นมายังไงครับ
ตอนนั้นคุณแม่ก่อตั้งขึ้นมาขายด้วย
ครับ
แล้วก็ทางบ้านเป็นคนที่ ยากจนไม่รวย
ครับผม
ก็ต้องสู้ต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน
ครับผม ก็คือ อาชีพดั้งเดิมของพ่อแม่เลยนะทำบะหมี่กันมาตอนนั้นเฮียอายุเท่าไหร่ครับผมที่มาช่วยพ่อแม่ครับ
พ่อ ใช่ครับ อายุประมาณ 13 ปี พอเรียนหนังสือเสร็จกลับมาก็ต้องรีบๆช่วยละไม่มีเวลาที่จะเล่นกับใคร
ครับ ครับผม พออายุ 13 เนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือพ่อแม่พออายุ 17 เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นคนคุมร้านแทนแม่ซึ่งถือว่าเร็วมากเลยนะครับมันเป็นเพราะอะไรครับเฮีย
เพราะว่าคุณแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาล
อืม ครับ
เป็นโรคหัวใจ เราก็ต้องดิ้นรนเพื่อค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว
โอ้โห ครับ
ค่าโรงพยาบาล
โหคือการที่ต้องมากลายเป็นเสาหลักของครอบครัวตั้งแต่อายุ 17 เนี่ยตอนนั้นคุณแม่ก็ป่วยด้วยและเราก็ต้องคุมร้านเองคือมันรับภาระอะไรยังไงบ้างอะตอนนั้นที่ทำ
ภาระก็ต้องค่าใช้จ่ายภายในบ้านแล้วก็ค่าโรงพยาบาล
ครับ
ค่ารักษา
ครับ
ค่าผ่าตัด
คือการที่ต้องมากลายเป็นเสาหลักของครอบครัวตั้งแต่อายุ 17 เนี่ยตอนนั้นคุณแม่ก็ป่วยด้วยและเราก็ต้องคุมร้านเองภาระและแรงกดดันทั้งหมดในตอนนั้นเนี่ยมันมากมายขนาดไหนครับ
มันก็มากมายเราก็ต้องสู้ต้องอดทนเอาไว้
และหน้าที่ที่เราต้องทำณเวลานั้นนะเราต้องทำอะไรมั่งนะฮะ
เช้ามาก็ต้องทำละ
ทำอะไรมั่งเฮียตอนนั้น
ทำ ก็ต้องต้มหมู
ครับ
ทำบะหมี่ตั้งร้านขึ้นมา
ครับ
ก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วเราขึ้นมาคุมร้านเองมันยากไหมอะตอนนั้นอะผมมองว่าเด็กอายุ 17 มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะในการบริหารจัดการเนี่ยเฮียทำยังไงครับตอนนั้น
ก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปก็ไปไปเรื่อยๆ
ครับมีปัญหาอะไรบ้างไหมตอนนั้น
ปัญหามันก็คนงานไม่มีบ้างอะ
ครับ
แล้วก็ต้องทำด้วยตัวเองบ้างแค่นี้
ก็คือไม่มีคนช่วยแหละฮะคนงานก็ไม่มีเด็กอายุ
ใช่
17 ต้องมาทำก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้าต้มน้ำซุปกันไปขายกันไปถึง 4-5 ทุ่มเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวมาดูแลคุณแม่ครับผมก็ถือได้ว่าเฮียนี่มีความเป็นนักสู้มากเลยนะฮะ ถึงเฮียเนี่ยจะมีความเป็นนักสู้ยังไงนะครับแต่เฮียเนี่ยก็ไม่ชอบทะเลาะกับใครมีคนมากลั่นแกล้งเฮียเฮียก็เลือกที่จะนิ่งเฮียก็เฉยเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเฉยเฮียตอนนั้นน่ะ
ไม่อยากเป็นศัตรูกับใครอยากจะเป็นมิตรมากกว่า
ครับผม ก็คือเฮียเป็นนักสู้ก็จริงแต่เฮียเลือกที่จะสู้ในสิ่งที่ถูกต้องนะฮะไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนั่นเองนะครับผม คือนอกจากความเป็นนักสู้แล้วเนี่ยเฮียสวิตยังถือได้ว่าเป็นแบบอย่างของคนใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอีกด้วยนะครับคือตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญคือเฮียไม่เคยมีหนี้เลยแม้แต่บาทเดียวเฮียทำได้ยังไงครับ
ก็อย่าไปสร้างหนี้
ครับ
ต้องออมต้องออมทุกสิ่งทุกอย่างต้องออมต้องประหยัดอย่าสุรุ่ยสุร่าย
ครับ ก็คือไม่คิดที่จะไปก่อหนี้เพิ่มเลย
ไม่เลย
แล้วตอนที่เราต้องใช้เงินอย่างเงี้ยเฮียทำยังไงครับผม
ต้องใช้เงินก็ต้องมีถึงจะใช้ไม่มีจะไปใช้มัน
ก็คือรู้จักประหยัดใช้เท่าที่มีพอเพียงกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั่นเองใช่ไหมครับผมครับผมเฮียต่อสู้กับความยากลำบากเนี่ยตั้งแต่เด็กจนกระทั่งมีทุกวันนี้ได้วันที่ลูกค้าของเฮียเนี่ยแน่นเต็มร้านไปหมดเลยเฮียคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ เป็นเพราะความทำอาหารอร่อย
ครับ
เยอะ คนกินมันก็ติดใจนะก็มาเลย
ก็คือเฮียเลือกที่จะเน้นในเรื่องของคุณภาพของอาหารและก็เน้นในเรื่องของปริมาณที่มันพิเศษกว่าร้านอื่นตรงนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับผมเฮียเนี่ยลำบากมาตลอดชีวิตเลยนะครับผมเฮียไม่อยากจะได้กำไรเยอะๆบ้างเหรอครับทำไมถึงยังให้บะหมี่แบบเยอะขนาดนี้มันคุ้มกับค่าเหนื่อยของเฮียเหรอครับ
คนเราก็กำไรน้อยๆก็พอแล้วขอให้มีคนมากินเยอะ
อือฮึ
ๆกำไรชามนึงอย่าง3 บาท4 บาทก็พอ5 บาท
ก็คือเลือกที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้อิ่มท้องได้คุ้มค่าเราได้กำไรนิดหน่อยพออยู่ได้เราก็โอเคแล้ว
ใช่ ใช่
ครับผมด้วยอาชีพขายบะหมี่แบบนี้นะฮะแต่ว่าเฮียเนี่ยสามารถที่จะส่งลูกชายเรียนจบสูงๆได้มีงานทำดีๆได้ที่วันนี้เฮียรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้จักภูมิใจบ้าง
ครับผมภูมิใจยังไงบ้างเฮียเล่าให้ฟังความรู้สึกนิดนึง
ภูมิใจที่เขาเรียนสูงแล้วมันไม่ต้องไปลำบาก
ครับ เฮียสุวิทย์ครับเฮียมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่เขามีภาระทางบ้านที่ต้องคอยดูแลพ่อแม่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ยังลำบากอยู่แบบนี้ครับ
คนที่ลำบากอยู่ขออย่าท้อขอให้มีความพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องอดทน
ครับ ครับ
ซื่อสัตย์ต่อสู้ไปเรื่อยๆอีกสักวันมันก็รวยขึ้นมาได้
ครับผม คุณผู้ชมที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องการทำมาหากินอยู่นะครับผมกำลังท้อแท้อยู่เนี่ยอยากจะให้ดูชีวิตของเฮียสุวิทย์เป็นตัวอย่างนะครับผมเมื่อก่อนเฮียเนี่ยก็อดทนฮะต่อสู้ฟันฝ่ามาแม้จะเจอกับปัญหาตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับผมเฮียก็ไม่เคยย่อท้อเฮียก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่รักนะครับผมจนวันนี้นะฮะเฮียก็มีทุกอย่างแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องที่เฮียเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะเอากำไรเกินควรมีแต่สิ่งที่คิดจะแบ่งปันคนอื่นครับผมสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะที่ทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่ครับอยากจะให้ดูเฮียสุวิทย์เป็นตัวอย่างนะครับผมเชื่อว่าถ้านำหลักการนี้ไปใช้ชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างเฮียสุวิทย์แน่นอนครับ
ความสำเร็จของคนเราไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะคะ แต่ได้มาด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง อดทน ไม่ย่อท้อต่างหากล่ะคะ และช่วงหน้าเฮียสวิตคนนี้จะเปิดครัวโชว์ให้พวกเราดูกันว่า สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำบะหมี่ให้กลายเป็นขวัญใจมหาชนนั้น เขาทำกันอย่างไร ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว แน่นอนว่าตลอดชีวิตของเฮียสวิตนั้นต้องแบกรับความกดดันและความรับผิดชอบอย่างมหาศาลกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ และตอนนี้ก็ได้เวลาบุกครัว เพื่อไปล้วงสูตรบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจากเฮียสวิตกันแล้วล่ะค่ะ
มาเลยครับ มาดูกันดีกว่าว่าวิธีการทำบะหมี่จับกังของเฮียสวิตเป็นยังไงกันบ้างนะครับเฮียครับเมนูเนี้ยถูกสืบทอดมาตั้ง3รุ่นแล้วตั้งแต่รุ่นคุณย่าเลยนะครับ
เออ ครับ
แล้วทำไมต้องให้ปริมาณเยอะขนาดนี้ครับ
เพราะว่าอยากให้เขากินอิ่มอย่างนั้นเขาเราอิ่มแล้วมันก็สบายใจ
นะฮะ อ๋อกินกันไปเลยชามเดียวอิ่มๆไปเลยไม่ต้องมาเบิ้ลหลายชามใช่ไหม
ใช่
ครับผม แล้วหมูของเฮียครับผมสังเกตว่ามันไม่เห็นมีสีแดงเหมือนร้านอื่นเลย
อ๋อมันไม่ได้ใส่สีมันต้องใส่เป็นซีอิ๊วดำไม่ได้ใส่สี
มันเป็นเพราะอะไร มันอร่อยสู้เขาได้เหรอถ้ามันไม่ใส่สีอ่ะ
มันสู้ได้
แน่นอนเลยใช่ไหมเฮีย
แต่ต้องไปหมักเอาไว้ก่อน
อ๋อก็คือหมักอย่างดีครับผมแล้ววิธีการหมักหมูของเฮียนะครับผมมีวิธีการไงครับ
เออ ก็ หมักได้ข้างวัน
หมักข้ามวันเลย
เออ
โอ
ใส่น้ำมันหอย
้ ครับ
น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาล
ครับก็คือใส่ตามสูตรของเฮียเลยนะครับผมหมักไว้ข้ามวันให้มันซึมเข้าไปในเนื้อหมูเลยนะ
ใช่ ใช่
ครับผมเรื่องหมูไปแล้วครับเฮียเดี๋ยวขอดูน้ำซุปหน่อยเฮียไหนดูหน่อย
น้ำซุปนี่ใส่กระดูกหมู
ครับผมน้ำซุปนี่กระดูกหมูกิโลยังไงบ้าง
วันหนึ่ง10 กิโล
10 กิโลนะครับเคี่ยวนานแค่ไหนครับ
เคี่ยวตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับคือทั้งวันเลยก็คือ
ทั้งวันเลย
กระดูกหมู10 กิโลแล้วมีใส่อะไรอีกบ้างอะ
ไม่มี
ไม่มีต้มกระดูกหมูเปล่าๆล้วนๆเลย
เอาเปล่าๆล้วน
แล้วเรื่องเส้นนะครับผมมีอะไรเด็ดบ้างครับเรื่องเส้น
ๆเส้นต้องลวกแล้วต้องนุ่มสิ่งสำคัญก็ต้องให้น้ำมันเดือด
อ๋อต้องลวกในน้ำเดือดๆเลยนะให้เส้นมันนุ่มนั่นเองครับ
ใช่ น้ำไม่เดือดมันจะนิ่ม
แล้วเส้นนี่ลุงทำเองป่ะเฮียทำเองป่ะหรือว่า
อ๋อสมัยก่อนทำเองเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอก
อ๋อครับผม
เดี๋ยวนี้แบ่งปันให้คนเขาอะ
ก็คือเน้นในเรื่องของการลวกวิธีการทำนั่นเองครับผม
ใช่
ครับผมเฮียผมเห็นเฮียทำแล้วเหมือนจะง่ายเลยผมขอลองทำหน่อยได้ไหมเฮีย
ได้เลย
ครับผม
เชิญเลย
อ่ะลวกเส้นแล้วกันทำไงให้เฮียขอบคุณครับเฮีย
แล้วก็ช้อนขึ้นมา
ช้อนขึ้นมา มันหนักนะเนี่ยเฮีย คุณผู้ชมฮะเห็นอย่างเงี้ยหนักประมาณ 2-3 กิโลเลยนะแล้วเฮียต้องยืนลวกอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเลยเฮีย
ใช่
เฮียกล้ามขึ้นพอดีเฮีย
อืม
แล้วต้องเอาไม้เขี่ยเพราะว่าอะไรครับ
เคลียร์ย้ายมันติดกัน เวลาเคลียร์ขึ้นมาจะได้หมด
อ๋อมาลองดูครับก็คือพอลงไปปุ๊บมันก็เขี่ยขึ้นมาอย่างงี้เฮียครับเฮียให้เยอะขนาดนี้ฮะวันหนึ่งเนี่ยเฮียต้องใช้บะหมี่เนี่ยประมาณกี่ก้อนครับเนี่ย
ประมาณ100 กว่าโล
100 กว่าโล โหอย่างนี้พอไหมฮะลวกขนาดนี้
ได้ละ
พอลวกเสร็จแล้วต้องทำไงต่อครับเส้นอันนี้
ใส่ไว้นี้
ใส่ไว้ในนี้เลยนะฮะ
แล้วก็คลุก
โอ้โหเฮียเส้นของเฮียให้เยอะขนาดเนี้ยผมอยากรู้ว่าบะหมี่นะฮะโลนึงมันได้กี่ก้อนครับ
บะหมี่โลนึงก็ประมาณไร่5 ชาม
ชามหนึ่งได้กี่ก้อนครับ
ชามหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ก้อนก้อนหนึ่งก็ประมาณโลนึง
ครับอ๋อ เดี๋ยวนะฮะคือบะหมี่เนี่ยก้อนหนึ่งประมาณโลนึง
อันนี้ก้อนหนึ่ง ใช้ไร่5 ห่อ
ก็คือมาเป็นก้อนใหญ่นั่นเองครับผมถ้าเทียบเป็นก้อนเล็กๆเหมือนร้านอื่นนะก็ประมาณ 3-4 ก้อนใช่ไหมฮะแต่ของเฮียนี่มาเป็นมัดใหญ่เลยครับผมก็คืออย่างก้อนนี้ใช้ได้ประมาณ
เออ ใช่ ใช่ 3-4
4-5 ชามครับ ขนาดไหนเฮียขนาดนี้ได้ไหม
เออใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนะฮะ
เออเต็มชามก็พอ
อย่างนี้เต็มยังเฮีย
เต็มแล้ว
เต็มแล้วนะฮะครับผมแล้วไงต่อครับ
ใส่ผักใส่หมู
ครับผมใส่หมู เอาแน่นๆเลยครับชามนี้พิเศษใส่ผักไหนครับเฮียผักเนี่ยครับ อย่างนี้ได้ไหมเฮีย
ได้ครับ
หน้าตาดูดียังครับ
ดูดีแล้ว
โอเคครับและนี่ก็คือบะหมี่จับกังสไตล์มาเฟียฟุตบาทอย่างผมนะครับโอ้โห กินไหมเฮีย ไม่กินเลยเฮีย โอ้โหเส้นเยอะมากสมคำล่ำลือเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าฮะโอ้โห มา ฟาบฟาบ มีจับกัง ก็คือเส้นของเขานะจะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่เละนะครับแต่อย่างที่รู้กันคือบะหมี่จับกังมันต้องเรื่องของปริมาณให้ดูกันเต็มๆครับนี่แค่ชามเดียวนะครับ โอ้โห กินตอน 7 โมงเช้าให้อิ่มถึง 2 ทุ่มเลยนะฮะ เรามาดูกันที่หมูแดงมั่งนะครับอย่างที่บอกไปนะว่าหมูแดงที่นี่ครับไม่ใส่สีนะฮะลักษณะของสีก็จะดูเป็นเนื้อของหมูจริงๆครับ แล้วก็ หมูนุ่มมากครับ ไม่เค็มเกินไปรสชาติกำลังดีกินกับบะหมี่นี่เข้ากันดีมากครับ สำหรับคนที่อยากจะมาอิ่มอร่อยนะครับผมตามรอยรายการเชฟข้างถนนนะฮะมากินบะหมี่จับกังเยาวราชมาได้เลยนะครับผมอยู่ในซอยเจริญกรุง 23 ครับใกล้ๆกับวัดเล่งเน่ยยี่นะฮะสำหรับร้านบะหมี่จับกังเยาวราชแห่งนี้นะครับผมจะเปิดนะฮะตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับเดือนนึงเนี่ยจะมีปิดอยู่ 2 วันอยากจะให้เช็คกับทางร้านก่อนให้ดีนะครับผม
จากเด็กชายที่ฐานะทางบ้านยากจนด้อยโอกาสทางการศึกษา แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทั้งครอบครัว ตั้งแต่ยังเด็กทำให้เด็กชายในวันนั้น เติบโตเป็นเสาหลักที่เข้มแข็ง และพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกๆ อุปสรรคปัญหาที่ท้าโถมเข้ามา จนประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ และเขาคนนี้ก็คือเฮียสวิตเจ้าของร้านบะหมี่จับกังเยาวราชนั่นเอง